Hello everyone, welcome back to the channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองอย่าง สองพันยี่สิบห้า BYD Sealion เจ็ด รถ SUV ไฟฟ้าแบบ D-Segment ที่ BYD ตั้งใจออกแบบมาเพื่อแข่งขันในตลาดโลกโดยเฉพาะ จุดเด่นของรุ่นนี้คือการผสมผสานดีไซน์หรูหราทันสมัย สมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยด้านความปลอดภัย และราคาที่จับต้องได้มากกว่ารถไฟฟ้าหลายๆ รุ่นในคลาสเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของ Tesla Model Y และ Hyundai Ioniq ห้า เลยทีเดียว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BYD Sealion เจ็ด มาพร้อมการออกแบบที่หรูหราแต่สปอร์ต กระจังหน้าแบบปิดสนิทตามสไตล์รถไฟฟ้า ตัดด้วยเส้นสายตัวถังที่โค้งมนดูมีพลังและเพรียวลม โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางเชื่อมต่อกันเป็นเส้น ดี อาร์ แอล ดูทันสมัยและช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ ส่วนด้านท้ายออกแบบไฟเป็นแนวนอนเต็มความกว้างของรถพร้อมโลโก้ BYD ที่เด่นชัดให้ความรู้สึกกว้างและมั่นคงเมื่อมองจากด้านหลัง ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วดีไซน์แบบแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลม ส่งผลทั้งเรื่องความประหยัดพลังงานและภาพลักษณ์ความสปอร์ตหรูหรา มิติตัวถังยาวประมาณ สี่จุดแปด เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้า เมตร และสูง หนึ่งจุดหก เมตร ทำให้รถคันนี้เป็น SUV ขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนเมืองที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยแบบครบครัน ในห้องโดยสาร BYD Sealion เจ็ด มาพร้อมความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัย เบาะหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศหน้าจอ Infotainment แบบหมุนได้ขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay มาพร้อมซอฟต์แวร์ของ BYD ที่ตอบสนองได้รวดเร็วและใช้งานง่าย นอกจากนี้ยังมีหน้าปัดดิจิทัลแบบเต็มจอ และ Head-Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มองข้อมูลสำคัญได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ภายในยังมาพร้อมระบบเครื่องเสียงจาก Dynaudio ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม บรรยากาศห้องโดยสารโปร่งสบายด้วยหลังคากระจกพาโนรามิกขนาดใหญ่ที่สามารถเปิดปิดม่านไฟฟ้าได้ มาดูในส่วนสมรรถนะการขับขี่ BYD Sealion เจ็ด จะมีให้เลือกทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวและรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ รุ่นมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังประมาณ สองร้อยสามสิบ แรงม้าขับเคลื่อนล้อหลังส่วนรุ่นมอเตอร์คู่ Dual Motor เอ ดับเบิลยู ดี ให้กำลังรวมสูงสุดกว่า ห้าร้อย แรงม้าทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ สี่ วินาทีเท่านั้นแบตเตอรี่ Blade Battery ขนาด แปดสิบสองถึงหนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี และยังรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้น จุดเด่นที่ทำให้ BYD Sealion เจ็ด แตกต่าง คือการผสมผสานระหว่างความปลอดภัยและเทคโนโลยีขั้นสูง ตัวรถใช้แพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ ที่ออกแบบมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ ช่วยให้มีการจัดวางแบตเตอรี่ที่สมดุลและศูนย์ถ่วงต่ำ ทำให้การขับขี่มีเสถียรภาพสูงระบบความปลอดภัยครบครันทั้ง ADAS รุ่นล่าสุด เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Automatic Emergency Braking และ Blind Spot Monitoring รวมถึงการจอดอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศาภายในยังมีระบบฟอกอากาศที่ช่วยเพิ่มคุณภาพอากาศในห้องโดยสาร ซึ่งเหมาะกับคนเมืองที่ต้องการทั้งความสะดวกและสุขภาพที่ดี ในเรื่องของราคา BYD Sealion เจ็ด มีการคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในไทยในช่วงประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม SUV ไฟฟ้าอย่าง Tesla Model Y ที่ราคาสูงกว่านี้ และยังได้อุปกรณ์มาตรฐานที่ครบครันมากกว่า และสำหรับบทสรุป สองพันยี่สิบห้า BYD Sealion เจ็ด ถือเป็นรถ SUV ไฟฟ้าที่ลงตัวที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้ ด้วยดีไซน์ที่สวยหรูสปอร์ตทันสมัยสมรรถนะที่ทรงพลังแบตเตอรี่ที่วิ่งได้นานเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน และราคาที่แข่งขันได้ทำให้มันกลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับคนที่มองหารถไฟฟ้าเพื่อใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล บอกได้เลยว่า BYD Sealion เจ็ด ไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาเพื่อยกระดับมาตรฐานของรถ SUV ไฟฟ้าในตลาดโลกอย่างแท้จริง